รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการปักหมุดปักษ์ใต้ วันนี้อยู่กับดิฉันสุดาพันธ์จุนเอ็ดพร้อมกับทีมงาน เอ็น บี ที สงขลาเหมือนเดิมค่ะและวันนี้ปักหมุดปักษ์ใต้ก็จะมีเรื่องราวดีๆของผู้ชายคนหนึ่งนะคะที่กลับมาตามหาความฝันที่บ้านเกิดเมืองนอนค่ะโดยมีเรื่องราวสตอรี่ที่น่าสนใจของผู้เป็นพ่อซึ่งเป็นศิลปินในพื้นที่แต่การที่ลูกจะกลับมาทำกิจการตามความฝันตัวเองและก็สานเอางานศิลปะของพ่อมาอยู่ในร้านของตัวเองเนี่ยมีความน่าสนใจทีเดียวละค่ะคุณผู้ชมพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วตามดิฉันมาเลย ไป
ปักหมุดปักษ์ใต้วันนี้ดิฉันและก็ทีมงานภูมิใจนำเสนอเรื่องราวดีๆของครอบครัวรัตนศรีให้แก่คุณผู้ชมได้ชมกันแบบจุใจสองตอนรวดกันเลยล่ะค่ะเรื่องราวดีๆที่ดิฉันเรียนรู้ผ่านบุคคลสองวัยซึ่งอยู่ในครอบครัวเดียวกันคนหนึ่งคือคุณพ่อที่เป็นศิลปินดีเด่นจังหวัดสงขลาส่วนอีกหนึ่งคนก็คือคุณลูกที่ได้รับการถ่ายทอดสายเลือดศิลปินมาโดยตรงแต่ก็ไม่ได้ผลิตชิ้นงานที่เป็นงานด้านศิลปะแต่อย่างใดแต่กลับสนใจงานด้านศิลปะการปรุงอาหารพูดมาแค่นี้น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม
ครับสวัสดีครับ ผม นายผดุงเกียรติรัตนศรี อายุหกสิบสี่ปี ก็ ทำอาชีพเครื่องเคลือบดินเผา เรียกว่า ตอนนี้ก็คงจะประมาณห้าสิบปีแล้วที่ที่ที่ทำแต่เครื่องปั้นดินเผามา
สวัสดีครับ ชื่อคุณณัฐรัตนศรีนะครับผมอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับผม จบจากวิทยาลัยดุสิตธานีนะครับผมตอนนี้ปัจจุบันก็เป็นเชฟเจ้าของร้านอาหารนะครับร้านเครที่หาดใหญ่นะครับจังหวัดสงขลาครับผม
เรื่องราวของคนสองคนสองวัยน่าสนใจเป็นอย่างมากค่ะ เมื่อคุณพ่อยังคงปั้นจาน และคุณลูกก็ยังคงยึดอาชีพปรุงอาหาร สองเส้นทางถูกเชื่อมด้วยสายสัมพันธ์ของครอบครัว ศิลปะบนจานอาหารและศิลปะการตกแต่งอาหารจึงได้เริ่มออกเดินทางมาพร้อมๆกันค่ะ
คือเดิมที ที่บ้านก็ทำเครื่องปั้นมา เอ่อเรียกว่า รุ่นแรกๆเนี่ยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามที่สี่อันนี้เป็น ตัวผมเองนี่รุ่นที่ห้าแล้วที่ที่ทำเครื่องปั้นดินเผามาตลอด เอ่อคุณแม่ก็เคยช่วงหนึ่งเคยเป็น ทางโรงเรียนเพาะช่างก็เชิญไปสอนที่เพาะช่างด้วยเพราะสมัยนั้น เพาะช่างก่อตั้งแผนกเครื่องปั้นดินเผามาเขาก็จะไปเชิญช่างพื้นบ้านไปเป็นครูนะฮะ ตอนนี้ ผมเองไม่ได้เรียนเพาะช่าง แต่ว่าที่ที่ที่ได้ทำมานี่ก็จากคุณแม่ทำต่อๆมาเนี่ยก็ พอจบจาก จริงๆแล้วเรียน สมัยนั้นเรียกช่างหนังพระนคร พอจบมาแล้วก็ แม่บอกว่าให้ทำกิจการช่วยแม่ที่บ้านแล้วกันก็เลยเริ่มพอจบจากช่างช่างหนังมาก็ มาเริ่มหัดปั้นแล้วก็ช่วยงานแม่สมัยนั้นก็ทำเป็นพวกกระถางต้นไม้กระถางดินเผา ทำทำตรงนั้นเรื่อยมาจนมามาถึง มันหมดยุคกระถางเพราะว่า กระถางพลาสติกมันเข้ามากระถางดินเผาก็เลยต้องตกยุคไป ก็เลยต้องเลิกก็เลยหัน วิถีชีวิตใหม่ มาเปลี่ยนมาทำพวกงานเคลือบเสริมเข้าไปก็มัน ดูกว้างขวางขึ้นมาหน่อย คือประโยชน์ใช้สอยมันมากขึ้น แล้วตลาดมันกว้างก็เลยทำเรื่อยมา ช่วงนั้น เป็นช่วงที่ว่าเหมือนกับว่าทุกครอบครัวจะ ตกงานกันเลยเมื่อกระถางพลาสติกเข้ามาเพราะในหมู่บ้านที่ ที่อยู่นั้นตอนนั้นอยู่ที่ตำบลงิ้วรายอำเภอนครชัยศรีก็จะมีหมู่บ้านทำ เครื่องปั้นดินเผาก็จะเป็นประเภทกระถางต้นไม้ ก็เกือบยี่สิบครัวเรือน พอกระถางพลาสติกเข้ามาเนี่ยทุกคนก็เลิกหมดก็ยังดีที่ว่าครอบครัวที่บ้านเนี่ย ปั้นได้หลายอย่าง คือแต่โบราณมาเนี่ยก็ทางรุ่นแรกๆก็ทำโอ่งดินเผาแล้วก็ทำหม้อดินเผาทำอ่างทำอะไร เรื่อยๆมาแหละ คือเปลี่ยนแปลงรูปแบบมาเรื่อยตามยุคตามเหตุการณ์หลังสุดก็มาเป็นกระถาง แล้วก็พอกระถางพลาสติกขึ้นมาเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ก็เลยต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตกันหมดคุณแม่เองก็ต้องหันมาทำพวกหม้อข้าวหม้อแกงเล็กๆน้อยๆเป็นของที่ระลึกหรือของเด็กเล่นไป ส่วนผมเองก็ย้ายลงมาทางใต้นี่เพื่อจะ หาแหล่งที่ว่า จะทำงานพวกเครื่องปั้นนี่แหละมาทีแรกเลยเนี่ยก็มาอยู่ที่ นิคมสร้างตนเองเทพาก่อนแล้วก็ มา เกาะยอไปอยู่ สตูลบ้างพัทลุงบ้างเป็นแวบๆอะไรเนี่ยชั่วครั้งชั่วคราวแต่เกาะยอก็หลายปีเพราะว่าไปสอนชาวบ้านด้วย ตอนนั้นตอนลงมาอยู่ นิคมสร้างตนเองเทพาก็ ทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคใต้เขาไปเห็นงาน เขาก็ชวนมาเป็นวิทยากรอาสาอะไรนะสอน สอนชาวบ้านปั้นอะไรพวกนี้เพราะว่าทางใต้เนี่ย เครื่องปั้นดินเผาไม่ค่อยมีแล้วก็ไม่มีครูที่จะมาสอน ครูในกรมส่งเสริมก็มีแค่คนเดียว ก็จะไปทั่วประเทศเนี่ยมันคิวมันยาว เราก็เลยเป็น อาสาสอนก็อาจบางครั้งก็ได้เบี้ยเลี้ยงจาก ทางหน่วยราชการบ้างบางครั้งก็ต้องหากินเองแต่ว่าก็ยังสอนก็สอนอยู่หลายที่
อาจารย์ผดุงเกียรติได้เดินทางลงมายังภาคใต้พร้อมกับอาชีพงานปั้นที่ติดตัวมาจากครอบครัวของคุณแม่ ซึ่งถือเป็นรุ่นที่ห้า แล้วก็เลือกอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อมาสานต่อวิชาชีพที่นี่ แล้วก็เริ่มต้นที่จะสร้างโรงงานเป็นของตนเอง จนกลายมาเป็นสถานที่แห่งนี้และถ้าพูดย้อนกลับไปในอดีต ทักษะที่อาจารย์ผดุงเกียรติเลือกเรียนในสาขาช่างหนังนั้น อาจจะดูไม่สอดคล้องกับวิชาชีพที่อาจารย์เลือก เพื่อที่จะดำรงชีวิตในปัจจุบันเลยแม้แต่น้อยค่ะคุณผู้ชม อาจารย์ผดุงเกียรติรัตนศรีถือว่าเป็นยอดนักปั้นของจังหวัดสงขลา โดยอาจารย์ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินดีเด่นจังหวัดสงขลาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาค่ะ อาจารย์มีโรงงานชื่อว่า Potter House ซึ่งหมายถึงบ้านของนักปั้น ตั้งอยู่ที่ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เครื่องปั้นดินเผาของอาจารย์พดุงจะเป็นงานที่ส่งออกทั่วโลกค่ะ มีกลุ่มลูกค้ามากมายทั้งรีสอร์ท โรงแรม ร้านอาหาร โดยมีรูปแบบทั้งแบบดินเผา งานเคลือบ ประติมากรรม และของตกแต่งจาน ชาม เครื่องใช้ รวมถึงถ้วยกาแฟหลากหลายสีสันอีกด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าอาจารย์พดุงเกียรติจะไม่ใช่คนพื้นเพเดิมในจังหวัดสงขลา แต่ก็ลงหลักปักฐานมีครอบครัวอยู่ที่นี่ โดยมีลูกชายสองคน คนโตตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดนครปฐม ยึดอาชีพช่างปั้นดินเผาตามรอยคุณพ่ออย่างชัดเจน ส่วนลูกชายคนเล็กก็ไม่มีทีท่าว่าจะชอบงานศิลปะหรืองานปั้นแต่อย่างใดเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
ก็ชอบทำอาหารตั้งแต่เด็กแล้วชอบดูรายการทำอาหารแล้วตอนแรกก็ดูอย่างเดียวดูแล้วก็กินอย่างเดียวทำอาหารไม่เป็นเลยแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราชอบพอมัธยมเราก็ไปศึกษาดูว่าเออมันมีที่ไหนสอนทำอาหารบ้างก็ได้ไปลองสมัครวิทยาลัยดุสิตธานีดูก็เรียนเป็นปริญญาตรีสี่ปีอะครับแล้วก็พอเรียนจบ พอเรียนจบก็ไปหางานทำก็ร้านอาหารหลายๆที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพก็ทำงานที่กรุงเทพก็ไปทำงานในหลายร้านเนาะร้านใหญ่ๆเจอความกดดันแบบต่างๆมาก็ทำมาประมาณสี่ปีแต่เรารู้สึกว่าการใช้ชีวิตในกรุงเทพมันค่อนข้างแบบ ลำบากการเดินทางมลภาวะอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า ไม่ไม่ค่อยสบายตัวอะไรเท่าไหร่แล้วก็ รู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างก็เลยลงลงมาเปิดร้านที่นี่ครับผมรู้สึกเบื่ออยากจะกลับมาอยู่ที่หาดใหญ่ก็ ถามคุณพ่อว่าเปิดร้านดีไหมพ่อบอกเอาก็ลองดูก็ไปเปิดไปเปิดร้านอาหารอยู่ที่ที่แรกก็คือชื่อร้านปั้นอยู่ตรง ซอยโรงเรียนคนตาบอดธรรมสากลจะเป็นโรงงานเซรามิกเลยเราก็ใช้ของ ของแบบของคุณพ่อเลยไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากสักพักก็ผ่าน ผ่านไปประมาณสองปีเราก็ย้ายมา อยู่ในเมืองเป็นชื่อร้านเคบายปั้นครับผม
คุณปั้นเริ่มเรียนรู้ว่าตัวเองชอบทำอาหารก็สมัยมัธยม แล้วก็เลือกเรียนในสาขาที่ตนเองรักมาตั้งแต่เริ่มต้น จึงทำให้การเดินทางตามหาความฝัน เพื่อไปสู่อาชีพที่ตนเองรักนั้นไม่ได้เป็นเรื่องยากสักเท่าไหร่ แต่ทว่าการได้ทำงานในสังคมที่ค่อนข้างจะแตกต่างกัน ทั้งในเรื่องของภาษาวัฒนธรรม รวมไปถึงวิถีชีวิตกับบริษัทต่างประเทศ ย่อมเป็นสิ่งที่ต้องปรับตัวพอสมควรค่ะเพื่อให้งานนั้นราบรื่น แต่นั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่ทำให้คุณปั้นตั้งใจหอบเอาทักษะวิชาความรู้และความฝัน กลับมาสานต่อที่บ้านของคุณพ่อ และด้วยความที่ครอบครัวมาสร้างโรงงานเซรามิกไว้ที่ภาคใต้ คุณปั้นก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานเดิม เพื่อลงมาเริ่มต้นทำงานที่ตนเองรัก และมีกิจการเล็กๆเป็นของตัวเองที่บ้านของคุณพ่อ และไม่ต้องทำงานภายใต้ความกดดันอีกต่อไปนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ที่ตรงนี้ ตอนนั้นก็ยังเป็นเป็นห้องที่เราโชว์งานอยู่ พอปั้นเขาเรียนจบ ทางดุสิต วิทยาลัยดุสิตธานีเขาไปเรียนอาหาร เขา แม่เขาเป็นห่วงก็เลยอยากให้กลับมาบ้าน เขาก็ไปทำอยู่ร้านอาหารหลายร้านมาแล้ว ก็มีประสบการณ์ก็เลยชวนมาอยู่บ้าน ว่าจะให้จะให้หางานทำในหาดใหญ่เนี่ยอยู่ไปทำไปทำมาก็เขามาเห็นที่ตรงนี้ก็บอกว่าพ่อผมขอแล้วกันตรงนี้ <laughs> เราก็เลยต้องมูฟของออกไปแล้วก็เปิดเป็นร้านเล็กๆก่อน เราก็เลี้ยงลูกแบบ เรื่อง วิถีชีวิตเนี่ยเราเราจะไม่ ชี้นำเขาว่าลูกจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ เพียงแต่ว่า เราทำอาชีพนี้เราก็ส่งเสริมไปก่อนแนะนำให้เขาแต่ว่า คนโตอ่ะเขาทำตาม เขาทำได้แต่ว่าปั้นเนี่ยเขาไม่ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้ว เริ่มพอเริ่มดูทีวีเขาก็จะดูแต่เชฟกระทะเหล็ก เราก็ดูแล้วก็ไม่ชอบ จนเรียน จบม หกเนี่ย เราก็จะบอกว่าเออ ลูกมุ่งไปทางศิลปะแล้วกันก็จะให้ไปเรียนทางศิลปะเขาบอกว่า เขาขอไปเรียน เชฟได้ไหมอะไร บอกอ้าว ทำไมจะไม่ได้ก็เลือกเองเลือกเองเราก็เขาชอบแบบนั้นเขาเลือกเองเราก็ให้เขา ก็ต้องสนับสนุนเขาไปตามที่เขาอยากทำ ก็เหมือนกับเราชอบทำอะไรเราก็อยากทำตรงนั้น มันก็ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ทำมันก็อย่างอื่นมันก็ฝืนๆก็จะตามใจลูกให้ดำเนินชีวิตทางเดินของเขาให้เขาเลือกเอง
ก็คุณพ่อเป็นศิลปินนะครับผมก็ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาว่าแบบอยากเราอยากจะทำอะไรก็ทำแบบไม่ต้องไม่ต้องมาดูคนอื่นไม่ต้องมาเอาคนอื่นมาเป็นบรรทัดฐานนะครับเราเอาตัวเองเราเอาความรู้สึกของตัวเอง ไปในการทำอาหารเพราะการการทำอาหารเนี่ยมันเป็นทั้งเป็นทั้งศาสตร์แล้วก็เป็นทั้งศิลป์เลยมันต้องใช้วิทยาศาสตร์ด้วยแล้วก็ ใช้ศิลปะด้วยในการในการทำอาหารนะครับใช้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยครับในหลายๆอย่างนะครับผม ภูมิใจเนาะเรื่องนี้พ่อเป็นศิลปินแล้วก็มีมีแบบสิ่งที่คนสิ่งที่คนทำอาหารเขาก็ต้องการเนาะการที่มีภาชนะสวยๆเป็นของตัวเองที่แบบ เอ่อไม่มีใครหาซื้อได้อะไรเงี้ยเราสามารถเราอยากได้แบบไหนเราเราทำขึ้นมาเองได้หมดเลยก็คือเหมือนเป็นจุดแข็งของเราเลยก็คือคนอื่นคนอื่นเป็นเชฟเขา ต่อให้เขาสามารถทำอาหารได้สวยไงถ้าภาชนะเขาไม่ดีเนี่ย เขาไม่สามารถสื่อสิ่งที่เขาต้องการมาทั้งหมดได้อะครับเพราะบางอย่าง บางอย่างมันก็ต้องมีภาชนะที่ดีมี มีองค์ประกอบที่ที่ถูกต้องอะครับ
ซึ่งงานที่เราทำเนี่ย ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นกลุ่มลูกค้าฝรั่งอยู่แล้ว อย่างลูกค้าเราทางภูเก็ตอย่างเงี้ยที่ออเดอร์เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นงานสไตล์นี้ซะส่วนมากพอลูกชายมาเห็นแล้วก็ก็ทำงานประเภทนั้นอยู่แล้ว พวกร้านอาหารประเภทที่จะต้องใช้จานพวกตกแต่ง แบบเนี้ย ก็พอดีพอเหมาะกันโดยบังเอิญที่ว่าลูกเขาไปเรียนอาหารทางฝรั่งเศสทาง อิตาลีอะไรต่างเนี้ย มันก็พอมาเห็นจานนี้มันก็ match กันพอดีใช่ไหม ก็บอกเออไม่ต้องไปซื้อจานที่ไหนแล้วเดี๋ยวพ่อทำให้ <laughs> แล้วก็ออกแบบให้เขา ไอ้ศิลปะเนี่ยมันก็เหมือนกับเราดำรงอยู่เนี่ยมันก็ต้องอาศัยศิลปะ อาหารเนี่ย มันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งคนที่จะทำอาหารให้อร่อยเนี่ยมันก็ต้องรู้ว่าจะต้องใส่อะไรเท่าไหร่ หรือเราจะปั้นแจกันทักโลกเราก็ต้องรู้เราจะต้องสาดสีอะไรเข้าไปให้เหมาะสมกับ งานเพื่อที่ว่างานได้ออกมาดูดีนะมันก็สะท้อนเข้ามาถึงว่าให้เรารู้จักคิดรู้จักดำเนินชีวิต เนี่ย มันต้องมันต้องอาศัยศิลปะระหว่างการดำเนินชีวิตกับศิลปะเนี่ยถ้ามันไปด้วยกันได้เนี่ย มันก็จะเดินทางชีวิต ค่อนข้างดีหน่อย กับที่ว่าไปแบบ ไม่มีจุดหมายปลายทางอะไรก็ตามเขาไปหมดอะไรเงี้ยมันก็ ไม่ค่อยดี
เส้นทางการใช้ชีวิตของคนสองรุ่นจากครอบครัวรัตนศรีเป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะเป็นการเลือกเดินทางตามที่ตนเองชอบและก็ใฝ่ฝัน ถึงแม้ว่าคนรุ่นพ่ออาจจะมีทักษะการเรียนรู้ที่ไม่ค่อยตรงกับวิชาชีพที่เลือกเรียนมา แต่สำหรับคนรุ่นใหม่อย่างคุณลูก กลับหาตนเองเจอตั้งแต่เด็กเมื่อไปเรียนในสายที่ชอบ จึงมีทักษะวิชาชีพติดตัวมาใช้ในการทำร้านอาหาร แต่ทั้งสองคนก็มีสิ่งหนึ่งค่ะที่เชื่อมใจเอาไว้ เพื่อให้ทั้งสองอาชีพนั้นสามารถเดินไปในเส้นทางศิลปะ สีสันแห่งศาสตร์ และก็สามารถทำงานควบคู่กันได้ แบบลงตัวมากที่สุดในโลกเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม และเมื่อจานเซรามิกที่พ่อปั้นถูกเลือกนำมาใช้จัดวางอาหารของลูก นี่จึงเป็นความลงตัวอย่างกลมกล่อม เรียกได้ว่าใครที่ได้พบเห็นต่างก็ต้องร้องว้าว แล้วก็ทึ่งในความลงตัวของศิลปะทั้งสองศาสตร์ที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้านี้ล่ะค่ะ อาหารทุกจานที่ออกมาจากความตั้งใจของเชฟปั้นในวันนี้ ก็มักถูกผสมผสานเข้ากับความสวยงามของภาชนะของคุณพ่อ ซึ่งทั้งสององค์ประกอบต่างถูกปรุงด้วยความรัก ผ่านกรรมวิธีแล้วก็ขั้นตอนที่ยากลำบาก จนกลายมาเป็นความงามของศิลปะบนจานอาหาร บนจานเซรามิกจานนี้ยังไงล่ะคะคุณผู้ชม เรื่องนี้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ทุกสิ่งล้วนถูกกำหนดมาแล้ว เพื่อให้คนสองรุ่นได้มีเส้นทางตามศาสตร์ที่ตนเองถนัดนั่นเองค่ะคุณผู้ชม เรื่องราวทั้งหมดนี้ยังไม่จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกหลายอย่างที่อยากจะเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟัง แต่ว่าวันนี้เวลาหมดจริงๆ ถ้าคุณผู้ชมชอบแล้วก็สามารถติดตามเรื่องราวของอาจารย์ผดุงเกียรติและลูกชายได้ใหม่ ในอาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้ วันนี้เวลาหมดจริงๆค่ะ ดิฉันพร้อมกับทีมงานปักหมุดปักษ์ใต้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
จานแต่ละใบเนี่ยมันมันเป็น handmade แล้วก็คือมันมีไม่เยอะ ทีนี้เราก็ไม่สามารถที่จะ fix ทุกจานเหมือนกันได้บางจานเรามีแค่แบบแบบเนี้ย คือพ่อทำมาแค่สามใบเราก็มีแค่สามใบจริงๆเราก็แต่ว่าเราชอบเราก็อยากเอามาใช้เนาะ เราเราก็มาใช้บางทีใช้จนหมดแล้วก็ต้องเหลือใบนี้ทีนี้มันก็สีสันอะไรอย่างเงี้ยมัน มันจะต้องมันต้องเลือกแล้วว่ามันต้องตกแต่งแบบไหนบางอย่างก็เลยไม่เหมือนกันลูกค้าก็จะ ลูกค้าก็จะได้แบบบางทีมากินสองสามรอบอาหารอาจจะหน้าตาไม่เหมือนกันเลยแต่ว่า องค์ประกอบหลักอาจจะได้ครบหมดเลย
พวกกระถางเล็กๆเนี่ย
ค่ะ
จะมีลูกมือคนหนึ่งคอยตัดดินคอยยกออกจากแป้นหมุนเราปั้นอย่างเดียวเนี่ย
อ่า ค่ะ
วันหนึ่งประมาณพันลูก
โอ้โห
ต้องเร็วมาก แล้วโตขึ้นมาหน่อยก็ลดลงมาห้าร้อยลูกเจ็ดร้อยลูกต่อวันเพราะราคามันถูกอะ
ค่ะ
ลูกละห้าสิบตังค์